Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน Add คิว อาร์ Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ บทรักอัคคีตอนที่สิบเป็นของฉันแล้วฉันรับผิดชอบนะ ด้านพอใจ
กลัวอะไรปกติไม่เห็นจะกลัวข่าวพวกนี้เลยแล้วเฮียก็ตอบดีออก
เฮ้ยดีกับผีนะสิ บอกฉันเป็นผู้หญิงของเฮียได้ยังไงกันนะตอบแบบนี้ไอ้คนที่เล่นงานฉันในที่มืดก็ไม่โผล่หางมาสิ ฉันใช้นิ้วเลื่อนสไลด์ iPad ดูผลที่ตามมาจากงานอีเวนต์วันนี้
เออ ช่วยแล้วยังมาด่าอีกเอาไปฟันหญิงดีกว่าเซ็งป้าในบ้าน ช่วยแล้วไม่ยอมจ่าย
ประโยคที่เอาฉันวาง iPad แล้วต้องคว้าแขนของเขาเอาไว้ เฮียออกไปฟันหญิงได้ไหมเฮียเพิ่งจะให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นไม่งั้นมันจะกระทบมาถึงฉันด้วยนะโอ้ยข้ออ้างทั้งนั้นจริงๆแล้วก็เพราะว่าเฮียทำลายกำแพงของฉันหมดแล้ว เฮียทำให้ฉันกลับไปเป็นน้องของเฮียไม่ได้อีกตั้งหากแล้ว
ปล่อยหน้า
เฮียยังคงดื้อดึงจะออกไป ฉันจะจ่ายที่เฮียช่วยฉันน่ะ
<laughs> ก็แค่นั้นน่ะ ไปอาบน้ำรอบเนี้ยสระผมให้ด้วยเข้าใจ เธอเป็นเบ๊ของฉันแล้วติดหนี้ไม่จ่ายระวังโดนทวงหนี้โหดนะจะบอกให้
ณห้องน้ำ
คิดอะไรอยู่แค่อาบน้ำแค่ต้องคิดอะไรขนาดนั้น
เออและไอ้ที่เฮียนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวต่อหน้าผู้หญิงมันเป็นปกติใช่ไหมเนี่ย ฉันแค่หัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้คิดอะไรเลยโอ้ยแน่นดีจัง แต่แผลเป็นเพียบเลยฮะไปฟัดกับหมาที่ไหนมานักหนา สายตาของฉันไปสะดุดกับแผลเป็นที่กลางหลังแม้จะมีรอยสักทับเอาไว้แต่ก็เห็นรอยนูนได้อย่างชัดเจน อันนี้ฉันจำได้เพราะเฮียเอาตัวมากันกระแทกฉันกับต้นไม้แท้ๆเลย ฉันใช้ปลายนิ้วลูบที่แผลเป็นเบาๆ
แต่เธอกลับร้องไห้จนเฮียโดนพ่อตี
ขอโทษค่ะตอนนั้นฉันกลัวฉันเห็นเฮียเลือดออกฉันเห็นเฮียเจ็บแค่คิดน้ำตามันก็ไหลไม่หยุดแล้วอะ
ยังอยากให้เฮียเห็นเธอเป็นน้องสาวอยู่ไหม
คำถามที่ทำเอาฉันสะอึก มันยากที่เราจะข้ามเส้นพี่น้องอะ แต่ฉันกลับไปเป็นน้องของเขาไม่ได้อีกแล้ว ถึงจะพูดออกมาอย่างนั้นก็เหอะนะฉันกลัวกลัวสิ่งที่มันจะเปลี่ยนเราไปตลอดกาล แล้วเฮียยังเห็นฉันเป็นน้องอยู่ไหม
ตอนนี้เธอยังใช่ ถ้าเธอไม่ใช่เธอโดนปั้มไปแล้ว
คำตอบที่ทำเอาฉันถึงกับขาหมดแรง โอ้ยไม่มีใจที่จะยืน ที่ผ่านมาทั้งจูบทั้งกอดทุกสัมผัส เป็นได้แค่น้องเองเหรอ ฉันมองดูเฮียคีก้าวออกจากอ่างอาบน้ำ อย่าใจเสาะนะพอใจ โอกาสมาถึงขนาดนี้แล้ว เขาอยู่ใกล้แล้วแค่นี้ อย่ามาอ่อนแอนะ แต่มันไม่ไหวจริงๆอะ ฉันได้แต่มองข้างหลังของเขา ไม่ว่าจะเด็กยันโตฉันก็ทำได้แค่นี้ อย่างนั้นเหรอ ฉันได้แต่ก้มหน้า ยอมรับในความขี้แพ้ของตัวเอง
อยากให้เฮียมองเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอก็ต้องปฏิบัติกับเฮียเหมือนผู้ชายคนหนึ่งก่อน ทำได้ไหมล่ะ
สงสัย ฉันจะขายวิญญาณให้ปีศาจแล้วจริงๆ คำพูดเพียงไม่กี่คำมันทำให้ฉันคิดจะทำอะไรบ้าๆอย่างเช่นตอนนี้ เวลาของฉันมันไม่ได้มากมาย สามเดือนคือมันน้อยมากเลยนะ แล้วเขาให้โอกาสแบบนี้ฉันจะไม่คว้ามันไว้ก็บ้าเต็มทีอะ ฮะ อ่อยขนาดนี้มีรับไว้ได้เหรอ
เลิศนะเราเตือนเอาไว้ก่อนว่าเล่นกับไฟไฟมันร้อนนะ แล้วเฮียก็ไม่ใช่พวกรักใครง่ายๆ ถ้าอีกสองเดือนทำให้เฮียรู้สึกอะไรไม่ได้หรือทำได้ไม่มากพอแล้วก็จบกัน สองเดือนมันนานมากเลยนะสำหรับการคบใครคนหนึ่งอะ
โอ้ยเป็นคำตอบที่ทำเอาใจฝ่อสุดๆ เฮ้ย เบื่อแล้วเว้ย safe zone โอกาสมาขนาดนี้ จะพังก็ให้มันพังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นี่เป็นการอาบน้ำเช็ดสมองเยอะที่สุดเลยอะ เฮียพูดแบบเนี้ย คงเพราะว่ากลัวจะรักฉันมากกว่า ฉันกระตุกยิ้มที่มุมปากเบาๆ
งั้นก็เริ่มสิ
เออเออเออเอาแต่ใจจังเลยนะ เอาเถอะ ฉันขายวิญญาณให้ปีศาจตนนี้ไปแล้ว ฉันขยับตัวเข้าไปใกล้ แล้วประกบริมฝีปาก บนริมฝีปากของเขาช้าๆ แต่เขากลับไม่ให้ความร่วมมือกับฉันเลยสักนิด เฮ้ย รู้ไหมว่าตอนนี้ฉันอายจนไม่กล้ามองเขาเลย แถมตัวเขายังไม่ยอมจูบกลับอีก เฮ้ย ฉันก็ทำเป็นแค่เนี้ย ถ้าเขาไม่ตอบสนองฉันจะไปต่อยังไง แต่พอฉันจะถอนปากออกร่างบางของฉันนั้นถูกเฮียคีรวบเอาไว้ โดยให้หันหน้าเข้าไปหาเขา
เฮ้ยอ่อนวะหัวใจเธอเต้นแรงสะเทือนมาถึงหัวนมเลย
ไอ้บ้ากาม
เราจะทำแค่จูบกันหรือไงมันก็ต้องมีรูปไล้บ้างสัมผัสบ้างจูบบ้าง
เสียงกระสาวที่กระซิบอยู่ข้างหูกับมือที่ไล้ไปตามร่างกาย มันทำเอาฉันแทบทนไม่ไหว เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ฉันใช้แขนสองข้างคล้องที่คอของเฮียคีเอาไว้ ให้ผิวหนังของเราได้สัมผัสกัน ให้ความอุ่นมันได้ส่งถึงกัน อาบน้ำให้ฉันหน่อยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองอาบเองแล้วมันจะไม่สะอาดนะ
<laughs> ยั่วเก่ง
เฮคีจับฉันหมุนหันหลัง แล้วโอบฉันเอาไว้ในอ้อมกอด แผ่นหลังของฉันสัมผัสกับอกกว้าง มือของเฮียคีทั้งสองข้างลูบผ่านเอวขึ้นมา
อย่ามาแอบยิ้ม ทำใจเสร็จแล้วก็ตามออกมาก็แล้วกัน
ด้านอัคคี
เฮ้ย ตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ก้าวข้ามความเป็นพี่น้องงั้นเหรอบ้าไปแล้ว แต่ผมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้ผมอยากได้เธอนะ ในตอนนี้ในหัวของผมมันตีกันมั่วไปหมด แล้วหัวร่างมันดันมีอำนาจมากกว่าหัวบนไง เสียงเปิดประตูที่ทำให้ผมรู้สึกถึงการมาของเธอ มันทำให้ผมหันไปมอง เธอไม่ได้พิเศษจากผู้หญิงคนอื่น แต่ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงอยากฟัดเธอนัก เหมือนกับความรู้สึกอยากจะให้เธอแพ้ อยากให้เธอสีโรราบต่อผม อยากให้เธอหยุดพยศ แล้วอยู่ในกำมือผมก็เท่านั้น
นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ